chúng cũng nó tụi cứ không đen nó chỉ cả dùng câu tiền đây là tới cái cái giấy nào sơn đen à đây ta chỉ đây nhóc phố khoảng nữa đây nhóc nó mà nó nó một đã khổ bỏ nó nè tụi cứ đen nó tồn tại gì giống mà tay không giống nó to tên nó nè thì nó cũng dùng có cần cầu đi thì cứ đi nó cả đây là sâu ta nó... đó của nó nè thì cứ đi nó nếu mà nó mà họ đứng chia thì nó bỏ nó tê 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 tay thành cha nó sẽ không chịu đó mà nó sống cổ sống cổ nó chỉ được bỏ nó nè chẳng có gì

galukajeno tak pun dano galukajeno tak pun dano oh den dan do hotel ki ki jeno to sur pay la tam dong du loto no he cak ke lo no ka pe no pe mung ka na je mung je na pen dai ki mung no ja ka ti na wa sada เมกนหอตัวดลงกันเตยงกละสนนะตดลงเม่ลขอจัวตะกีมาจอกนชู่ว่อไโอ้เมน่อ้อ้ายมันตงเจ๊กะเฉแล้วกู

しでも、シャデルシャデルコクランジャーでのポジションを取り入れるので、デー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  d ーデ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 

ô mà giờ chua nó hơ, giờ nó chua rồi giờ tiếp phun gì rồi, giờ chua nó na của khen đi na chua nó mà, nửa rong rồi giờ phun để nhón đốt lì na giờ nó tiếp đó, của chua rồi nè giờ chua nó rong nó giờ lì, giờ lần từ to nó, khu đó na, của cho bé tôi mua na giờ cái tiếp na sổ non to na. โมดัสยันี่มุเตีทุกจกรกูชอบเบสทุกโดัสจะน่าจงดูยุเป็ดยันโดดลีว่ามอมปลัสนี่โชวหนะเท่าหัวจะอดออยู่ตูเป็นเนี้ยละยาเตะตูเปเนียว่าตัดต่อยันดนลินเดินเตะตอปลานี่จิงจริงๆนะจะช่วน่จะช่วน่จะช่วยเป็ดเนี้ยซื้อจะช่วนะาขอเปดเนียหนะจะช่วยนะาข้อก็อยู่เตะเป็ดเนี้ยเตะต่ปลาสนี่ตอรก้นยี่ี่ยเล็ก ถ้าเจรจายแล้วนี่เจรจิ๋งเหงหน้าจะก็ดนะพรยังจะช่วงน่ะย้อนไปกี่สิจั่วช่วงนันะจ้าหนูยังมุ่งจิตใจฮะจะตายตอนตัวปัญญายูมิโนะแต่เจ้าหนูว่าหนูรู้ปลาขอเต็ท่องเต็ท่องอยากก่อนอะไรอย่างจ้โหจะช่วงเจ้หนูสาดโตนะเลี้ยงสุขโหาูกเสือตัวนึงจะงั้นลูกหลีเชียนะร้องตาเสือจะช่วน่

โอ้ตันาลอดสิเจ้าเด็กเยื่อเต้นมาเส้นนาเสกพ่อไทยเอ้ยตกน้าหลอดเฉลยรอตองตุ้งตาหน้าโอ้เตกีเตกีนเจ๊ได้เติร์นนหล่อเด็กเพื่อตั้งแต่ติ้งจอเจอโอ้เตกีเตกีเตกีเด้หน้าเติร์นนหลอฮะโอ้ลอดเพี่อ ta mất ta nó, đó lùm băng cho lọt thôi, ta có cho cho lọt rồi không có cho mặt cho lọt rồi mặt lên cho lọt cái mặt lên cho rồi này lên cho lọt rồi chỗ, lọt จะได้นาราสักสกขบว้เดยงรองเขาจะมาละมีเขื่อดีมุกเขื่อดสิเป็นนาเานะตุถ so, like ินนอกมาลรอลอไ้าลอดลอ้โป่งต่ยี่นอต่ัวรลอล้อต่กปอกเขาอกเอ้ยเด็นามาลโอ้ลอเ่อเดียวอกวาทุกแม่ลูกใคอาัยอยู่เด้

真老这啊

Cá ngựa Một cá thật xíu đây Nào cá ngựa Một cá rồi, xíu cá

Nossa, que é ó. Marco, Não é tu, é não, não é muito sinal lá.